เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณสุปันครับ ครับ วันนี้ก็จะชวนคุยเรื่องการแข่งขันทางการค้านะครับ
อ่าครับ
ครับ ทีนี้การแข่งขันทางการค้างั้นผมขอเริ่มก่อนเลยนะครับ การแข่งขันทางการค้าอันนี้เราก็ต้องเอ่อพูดกันก่อนนะครับ
อ่า
ว่าโดยทั่วไปแล้วมันก็คือธุรกิจชนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นเรื่องระหว่างธุรกิจกับธุรกิจก็คือผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ
อืม ครับ
โดยทั่วไปแล้วผู้ประกอบการแน่นอนที่สุด ผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการด้วยกัน มักแข่งขันกันเองนะครับ
อืม
เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ที่ตลาดหน้าบ้านเราเนี่ยครับ แค่ร้านก๋วยเตี๋ยวสองร้าน ก็เป็นคู่แข่งกันนะครับ เพราะผู้บริโภคมีอยู่จำกัด
ครับ
ก็คือลูกค้ามีอยู่จำกัด ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการที่จะดึงเอาตัวของลูกค้า
อืม
ทุกลูกค้าหนึ่งคนที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือหายไปจากอีกหนึ่งคน ของของคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
อันนี้คือหลักการหลักการของเรื่องของการแข่งขันทางการค้า ทีนี้ ทีนี้ถามว่าการแข่งขันทางการค้า ควรเป็นธรรมไหม โดยหลักการแล้วเรา
อืม
เราก็ต้องนึกถึงก่อนว่า มันไม่มีความเป็นธรรมอยู่นะครับ ในความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง
ครับ
แต่ความไม่เป็นธรรมนั้น โดยส่วนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าตัวของผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่ง ใช้คำว่ารายใดรายหนึ่ง มีโอกาสมีความได้เปรียบคำว่ามีความได้เปรียบเนี่ยมีอยู่สองสามนัยยะ
อืม
นัยยะที่หนึ่งก็คือมีความได้เปรียบ
ครับ
ในเชิงของขนาดธุรกิจนะครับ ในขนาดธุรกิจของเขาเนี่ยเขามีธุรกิจที่ใหญ่กว่า
ครับ
เขาจะมีความได้เปรียบอยู่ในตัวเองกับอย่างที่สองเขามีเครือข่ายนะครับ มีเครือข่าย มีความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์อย่างหนึ่งอย่างใดกับภาครัฐกับภาคเอกชนกับใครก็ตามนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นความได้เปรียบกับคนที่ไม่มีโอกาส
ครับ
แต่ตรงนี้ก็จะมีความเสียเปรียบ เอาพูดถึงขนาดก่อนนะครับ เราพูดถึงห้างสรรพสินค้า กับร้านค้าเล็กๆนะครับ
ฮะครับ
ถ้าเราจะทำลายร้านค้าเล็กๆ อย่างร้านใดร้านหนึ่ง หรือว่าสินค้าใดสินค้าหนึ่งนะครับ แค่ห้างใหญ่นะครับ ลดราคาสินค้าที่ใกล้เคียงกัน ครับ แค่นี้เองฮะ ลดราคาให้ถูกกว่าทุน ถูกกว่าทุน เพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าร้านค้าที่ขายธุรกิจตัวนั้นน่ะ ก็จะพังไป พอร้านตัวที่ทำประกอบการธุรกิจตัวนั้นพังไป เขาก็จะตั้งราคาขึ้นมานะครับ ที่มันสูงขึ้น
อ่า
เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็แล้วกันครับคุณสุปัน
ครับ
คุณสุปันกินกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนครับตอนนี้
อ่า ผมอันไหนถูกผมกินอันนั้นฮะรสนิยมการกินของผมนี่จะถูก
ใช่ครับ
เน้นถูกเป็นหลัก
เราทุก ทุกคนเนี่ยตอนนี้กินกระเทียมจีนครับ
ครับ
เหตุผลก็คือว่าเราซื้อกระเทียมจีนมาเพราะว่าราคามันถูกกิโลกรัมตกที่
อ่า
ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับเมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อนที่เราซื้อมาแรกๆเลยก็คือกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทซึ่งมันถูกกว่ากระเทียมไทยกระเทียมไทยนี่จะอยู่ที่กิโลกิโลกรัมละประมาณสักแปดสิบบาทนะครับเมื่อก่อนนะประมาณสัก
อ่า
สองสาม ปีที่แล้ว พอปีที่สองปีที่สามเกิดอะไรขึ้นครับ เกษตรกรไทยจะปลูกทุเรียนไอ้กระเทียมไหมฮะเราก็ปลูกใช่ไหมฮะ พอเราเลิกปลูกเสร็จแล้วตอนนี้กระเทียมที่เคย
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ บาทตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เพราะอะไรครับเพราะ
อ่า
กระเทียมไทยไม่มีแล้ว
ครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการก็คือเกษตรกรที่ขายกระเทียมไทย หายไป ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือหอม
อ่า
ต้นหอมนะครับหัวหอมนี่นะฮะเราจะพบว่าหัวหอมตอนนี้เราก็จะมีหอมพม่าหอมแขกนะฮะ
อ่าครับ
เข้ามา หลักการคล้ายๆกับตัวกระเทียมเลย อีกสักพักหนึ่งคนที่จะขายหอมไทยเองหอมแดงเนี่ยก็จะหายไปเราก็จะเหลือแต่หอมหอมพม่ากับหอมแขกมากิน
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ราคาหอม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 พม่ากับหอมแขกราคาก็จะถูกกว่าก็จะมีหลักการที่เข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าดัมปิ้งดัมปิ้งก็คือว่าการเอาสินค้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาขายถูกขายตัดราคาขายทำลายตลาดเพื่อที่จะทำลายผู้ประกอบการรายอื่นๆตรงนี้เองตรงนี้เองเนี่ยมันจึงต้องมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาดูแลดูแลเรื่องการแข่งขันทางการค้า
อ่า ครับ
ยังไม่พูดถึงเรื่องของการควบรวมกิจการนะการควบรวมกิจการอย่างเช่น
อืม อ่าครับ
ร้านค้าที่เป็นเป็นห้างทั่วร้านค้าขนาดเล็กนะครับ ร้านค้าขายของปลีกที่อยู่ตาม ใกล้ๆถนนบ้านเราเนี่ยครับเขาเกิดควบรวมกันสองสองร้านขึ้นมา
อ่า
ตอนไม่ควบรวมเนี่ยเราร้านค้าที่เป็นเขาเรียกร้านของชำ ร้านโชห่วยมันก็ตายอยู่ละพอควบรวมขึ้นมาก็จะทำให้ตายมากขึ้นนะครับพอตายมากขึ้นเสร็จแล้วตอนนี้เองเราพบว่าสินค้าที่เคยขายถูกมันก็จะเริ่ม
ครับ อ่า
ค่อยๆแพงขึ้นนะครับอันนี้คือหลักการที่ที่เขาเรียกว่าเป็นการควบรวมเพื่อทำให้การการแข่งขันนั้นมันไม่สมบูรณ์เพราะการแข่งขันไม่สมบูรณ์ผู้ที่มีเครือข่ายที่สูงกว่า
ครับ
ก็จะมีความได้เปรียบผู้ที่มีตัวของเมล็ดเม็ดเม็ดเงินที่สูงกว่าก็จะมีความได้เปรียบตรงนี้เองจึงต้องมีหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเขาเรียกว่าคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า มาทำหน้าที่เพื่อจะกำกับให้มีการแข่งขันทางการค้าอย่างเป็นธรรมนะครับ
อ่า ครับ อ่า
ตรงตรงนี้มีกฎหมายขึ้นมาจริงๆกฎหมายขึ้นมาก็ปี
อาจารย์ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่กี่ปีนี่เองครับเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆนี่ครับ
อ่า ครับอาจารย์ครับหลายคนพูดถึงเรื่องของการค้าเสรีพูดถึงเรื่องของ อ่าการแข่งขันทางการค้าพูดถึงเรื่องของทุนเสรี ในเมื่อมันมีเรื่องของการแข่งขัน มันไม่เป็นผลดีต่อผู้บริโภคหรอกครับที่จะได้มีการแข่งขันให้เกิดการลดราคา แล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเพราะว่าต้องการแย่งตลาด ในการที่จะขายกับผู้บริโภคอย่างเงี้ยครับ
การแข่งขันทางการค้าเป็นสิ่งที่ดีถ้ามีความเป็นธรรมและไม่ทำลายไม่ทำลายคู่แข่งรายอื่นทีนี้การทำลายคู่แข่งรายอื่นเนี่ยถามว่าเสรีไหมบางอย่างมันเสรีไม่จริง
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเรามีกฎหมายเข้ามาเป็นตัวตัวแปรที่กำหนด
อ๋อครับ
อ่าอย่างเช่นอ่าอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ
นะ
ตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าถ้าเกิดมีการควบรวมร้านค้าขึ้นมาตรงนี้เราต้องเข้ามาดูละนะครับ
อืม
ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเองจะต้อง
อืม
ยื่นเรื่องไปร้องเรียนตรงนี้เองทางคณะกรรมการก็ขึ้นมาทำหน้าที่สอบสวนไต่สวนดูว่าเอ๊ะจริงๆผิดไหมถ้าผิดเองก็จะมีคำสั่งทางการปกครองให้เอาล่ะคุณอย่าไปทำแบบนั้นนะประมาณนี้อันนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องของการดัมปิ้งอันนี้ชัดเจนเรื่องการควบรวมกิจการอันนี้ชัดเจนนะครับที่จะทำหน้าที่ทีนี้ตัวของการที่
นะ ครับ
การที่ นำเข้าสินค้าที่มันราคาถูกจากที่หนึ่งแล้วมาทำลายตลาดอีกที่หนึ่งทำทำได้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ถามว่ามันทำให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมไหมมันไม่เป็นธรรมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราคาอย่างเดียวเพราะราคากับคุณภาพ
อ่า
และก็ตัวของต้นทุนมันจะสัมพันธ์กันสามตัวนะทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเพื่อคุ้มครองตัวของ ผู้ผลิตรายย่อย ผู้ผลิตรายย่อยโดยสภาพมีความเสียเปรียบอยู่ในตัวคำว่าเสียเปรียบอยู่ในตัวคืออะไรคือว่าเมื่อคุณผลิตรายย่อยคุณจะใช้เวลาในการผลิตเยอะต้นทุนแรงงานต้นทุนวัตถุดิบคุณจะสูงกว่าแต่ถ้าเกิดคนผลิตแบบอุตสาหกรรมใช้เครื่องจักรใช้อะไรพวกนี้มันจะมีความได้เปรียบตรงที่ราคามันก็จะถูกกว่านะครับ
ครับ
ถามว่าทำทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเสื้อผ้าลายเดียวกันระหว่างทอมือกับทอเครื่องยังไงทอเครื่องมันก็ถูกกว่าแต่ว่าพอขายในปริมาณที่สูงกว่าตรงนั้นเองเนี่ย เอ่อคนที่ถ้าเกิดเอามาทำลายตลาดกันถามว่าแล้วคนที่เป็นรายย่อยๆเหล่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นคนที่เป็นผู้ผลิตรายเล็กก็จะพังพินาศไปในขณะเดียวกัน ตัวของผู้ผลิตรายใหญ่เขาสามารถที่จะมากำหนดราคาได้เมื่อไม่มีคู่แข่งตรงนั้นเองตลาดก็จะเป็นของเขาพอตลาดเป็นของเขาเราก็จะพบว่าตัวของผู้บริโภคเองไม่ได้ใช้ของถูกนะครับเพราะว่า
อืม ครับ อืม
มันขาดสภาพการแข่งขันการแข่งขันมันจึงเป็นการแข่งขันเพื่อทำลายตลาดของอีกฝ่ายหนึ่งพอตลาดของอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วตรงนั้น
อ๋อ ครับ
ก็จะเกิดการผูกขาดตลาดตรงนี้ต่างหากสิ่งที่เรากลัวฉะนั้นการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีแต่การแข่งขันเพื่อทำให้เกิดการผูกขาดตลาดเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ
ครับเพราะฉะนั้นพอมีกรรมการนะครับเรื่องของการแข่งขันทางการค้าขึ้นมาบทบาทหน้าที่ของกรรมการเขาจะต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆบทบาทหน้าที่ตรงนี้เองเนี่ย ตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าต้องยอมรับว่าเป็นการออกแบบมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ออกเป็นกฎหมายมาแบบเป็นเอเป็นเป็นที่เป็นทางนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวของนายกรัฐมนตรีแต่ว่า ตัวของตรงนี้เองเขาออกแบบให้ทำหน้าที่เหมือนตำรวจ เหมือนตำรวจตรงไหนครับตรงที่ทำหน้าที่สอบสวนไต่สวน
อืม ครับ
แต่เขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะครับไม่ใช่ศาลฉะนั้นเขายังไม่เหมือนกสทช
อืม
ที่สามารถตัดสินว่าใครผิดใครถูกได้ พอเขาทำหน้าที่ไต่สวนแล้ว เขาก็ต้องไปยื่นต่ออัยการให้อัยการเป็นคนส่งฟ้องแปลว่าเขามีหน้าที่แค่รวบรวมข้อมูลเท่านั้นเองพอรวบรวมข้อมูลเสร็จไปให้อัยการส่งฟ้องตัดสินก็ไม่ได้นะไกล่เกลี่ยก็ไม่ได้ฉะนั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยทำได้เพียงแค่ไต่สวนหาข้อที่ว่าเอ๊ะมันแข่งขันทางการค้าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมเมื่อดูว่าไม่เป็นธรรมแล้วก็ต้องส่งให้อัยการอำนาจในการฟ้องอยู่ที่อัยการนะฮะฉะนั้นถ้าเกิดอัยการไม่ฟ้องตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเองก็ทำอะไรต่อเนื่องจากนี้ไม่ได้อันนี้คือข้อจำกัดของเขา ตัวองค์กรนี้จะมีสองหน่วยงานที่จะมาเกี่ยวข้องกันตัวหนึ่งเราเรียกว่า คณะกรรมการแข่งขันทางการค้า
ครับ
ชื่อย่อว่ากขคอีกอันหนึ่งคือสำนักงานสำนักงานก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานคณะกรรมการก็มี ไม่กี่คนนะครับไม่ถึงสิบคนประมาณเจ็ดแปดคนนะครับ
อืม
ที่จะมาเป็นองค์ประกอบแต่ว่าทำหน้าที่ค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของการไต่สวนสอบสวนแต่สำนักงานจะมีหน้าที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวของกองเลขานุการซึ่งทำหน้าที่หลายอย่างส่วนใหญ่ก็คือทำหน้าที่ตามตัวของคณะกรรมการกำหนด องค์สององค์กรนี้จะทำหน้าที่คล้ายคลึงกันทีนี้ตัวเขาดูแลอะไรบ้างเขาดูแลในเรื่องของการประกอบกิจการว่าทำให้การแข่งขันนั้นมีความเป็นธรรม ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงที่ว่า เรากำลังพูดถึง
อืม
เราป้องกันผู้ที่มีการแข่งขันโดยเฉพาะนักธุรกิจรายใหญ่ผู้ประกอบการรายใหญ่ รังแกรายย่อยแต่ความเป็นจริงแล้วผู้ที่เป็นรายใหญ่เองเขาก็จะมีความแยบยลมากขึ้นนะครับแม้ขึ้นโดยที่จะไม่ทำอะไรให้ดูเหมือนผิดแต่ก็จะทำแบบอ้อมๆเคียงๆนะฮะอย่างเช่นเราผลิตตัวผลิตขนมขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งรายย่อยขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเรามีห้างใหญ่ที่สามารถส่งทีเดียวได้ แปดพันล้านค้าทั่วประเทศนะฮะฉะนั้นเนี่ย ตัวของร้านรายย่อยๆเนี่ย ถ้าถามว่า ผลิตขึ้นมาเสร็จแล้วเอ้ยมันของดีร้านใหญ่ขึ้นมาก๊อปปี้ไป เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับอืม
ร้านที่ก๊อปปี้ไปเนี่ยเขาได้กำไรแต่คนที่เป็นคนคิดค้นขึ้นมาได้อะไรนะ ได้แค่ขายในของของตัวเองขายของตัวเองก็คือร้านค้าเล็กๆไม่กี่ร้านแต่ของเขาที่ขายทีเดียวแปดพันล้านฉะนั้นเขามีความได้เปรียบถ้าเกิดมีการก๊อปปี้ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าก็ต้องมาดูว่าไอ้ตรงนี้คุณละเมิดเขานะละเมิดในลักษณะของการก๊อปปี้การเลียนแบบก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม ครับ
ไม่ไม่ต้องพูดถึงเครื่องหมายการค้าเพราะเครื่องหมายการค้าทางการค้าผู้ที่ประกอบการรายใหญ่เขาจะไม่ทำกันนะแต่เป็นรายเล็กๆนี่จะทำแต่ว่ารายใหญ่เขาจะไม่สนใจเขาสนใจที่ว่าเอาสูตรมามาพัฒนาสูตรเติมนู่นนิดเติมนี่หน่อยกลายเป็นของใหม่พอเป็นของใหม่ขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
ก็ ขนาดตลาดของใหญ่กว่าฉะนั้นเนี่ยความได้เปรียบตรงนี้เองจึงทำให้เกิดกระบวนการที่ต้องมาคุ้มครองคุ้มครองผู้ที่เป็นผู้คิดโดยเฉพาะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะฮะตรงนี้เอง สำคัญที่สุดก็คือว่า ตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าถ้ามีปัญหาขึ้นมาจึงเข้าไปสู่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าศาลแพ่งศาลอาญานะฮะเข้าไปที่ศาลนี้โดยตรงเลยเห็นไหมครับว่าเขาจะคุ้มครองในเรื่องของการคุ้มครองก็คือทรัพย์สินทางปัญญานะฮะอันนี้คือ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 ตัวของคณะกรรมการชุดนี้ทีนี้ถามว่าคนรู้จักไหมองค์กรนี้
ครับ อืม ครับ
ผมเชื่อว่า
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการและคนไทยไม่รู้จัก นะครับองค์กรนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้จักผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะประมาณนั้นซึ่งก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนักเพราะว่าเราก็จะไปนึกถึง
ครับ
ถ้ามีปัญหาปุ๊บเราก็จะ ต้องทำเรื่องยื่นยื่นฟ้องศาลเองซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งของผู้ประกอบการละ ในอนาคตแทนที่เราจะเป็นโจทก์
อืม
เสียเองคันเป็นโจทก์เสียเองเนี่ยมันหมายความว่าเราจะต้องมีทรัพยากรมากพอที่จะไปทำเรื่องในการยื่นละเมิดแต่ถ้าเกิดเรารู้ช่องทางเราสามารถที่จะไปให้ตัวของคณะกรรมการแข่งขันทางการค้ามาเป็นผู้ที่ เหมือนกับเป็นตัวกลางทำหน้าที่แทนเราถ้าเกิดเรารู้สึกถูกละเมิดเอาละเราถูกละเมิดทำให้เกิดไม่มีความเป็นธรรมทางการค้าไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับเขาว่าให้ถูกเราถูกก๊อปปี้สูตรไปทำทำทำมาหากินนะตรงนี้เราขอคุ้มครองตรงนั้นเขาจะทำหน้าที่แทนเรานี่คือบทบาทหน้าที่ขององค์กรนี้ครับ
ครับ ครับ ที่ส่วนของบทบาทหน้าที่อย่างที่อาจารย์ว่ามาคนไม่ค่อยรู้จัก มัน อันที่จริงมันเป็นเรื่องของการ อ่า คุ้มครองในส่วนของ อ่า ผู้ทำการทำธุรกิจการค้าหรือ แม้กระทั่งของผู้บริโภคเอง แต่ทำไมมันไม่ค่อยได้รับการดูแลหรือว่าส่งเสริมให้เป็นที่ยอมรับล่ะครับอาจารย์ครับ
เขาส่งเสริมนะครับแต่ว่าต้องต้องบอกก่อนว่าองค์กรนี้ ตามกฎหมายนี้เพิ่งประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือประมาณสัก ห้าหก ปีพอประกาศเสร็จปุ๊บก็เพิ่งตั้งองค์กรต้องหาคณะกรรมการขึ้นมาฉะนั้นระยะเวลาในการทำงานจริงๆตอนนี้ก็อยู่ที่ สองถึงสาม ปีนะครับเพิ่งมีคณะกรรมการอย่างเป็นทางการชุดแรกไม่กี่ปีนี่เองฮะพอมีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการวางระบบวางระเบียบแล้วก็ออกกฎเกณฑ์ออกเกณฑ์มาตรฐานต่างๆที่จะทำให้เกิดการทำงานขึ้นมานะครับยังไม่เคยมีการประเมินองค์กรอย่างแท้จริงนะฉะนั้นตรงนี้เอง
อ่า
เอ่อผมคิดว่าคงต้องมีต้องอาศัยเวลาสักพักหนึ่งที่จะทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักนะครับเราก็จะเห็นว่า
อ่า
เอ่อในอนาคตอย่างเช่นเอ่อร้านกาแฟขนาดใหญ่ จะไปรังแกร้านกาแฟขนาดเล็กเนี่ยนะ ก็จะยากขึ้นเพราะว่าเรามีองค์กรนี้เข้ามาเป็นตัวกลางที่จะมาว่าเอาละคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะอะไรพวกนี้อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าณวันนี้
อืม อืม
คนยังไม่รู้จักเมื่อยังไม่รู้จักก็ยังไม่ใช้บริการนะครับส่วนในเรื่องของผู้ที่ถูกถูกเอ่อถูกร้องเรียนเอ่อพูดง่ายๆถูกบังคับในทางเอ่อทางโทษทางการปกครองพวกนั้นพอใจกับองค์กรนี้ไหมจริงๆก็คือเขาคงไม่พอใจหรอกโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่มันก็เหมือนกับการมีคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ตรงนี้มาคุ้มครองในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ อ่า
นะครับคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแต่ว่าเอาคุ้มครองในส่วนของผู้ประกอบการฉะนั้นเนี่ยตัวของคนที่เป็นทุนขนาดใหญ่กับคนที่มีเครือข่ายเยอะก็จะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพึงพอใจกับองค์กรนี้เท่าไหร่นะแต่เราก็อยากจะเรียกร้องให้คนที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยดูว่าถ้าเกิดตัวเอง
อ่า อืม
ถูกละเมิดทางหนึ่งทางใดเรามีองค์กรนี้มาเป็นหลังพิงให้คุณครับ
ครับผมฮะ เอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand